คะตอนนี้คดีของสิบตำรวจโทหญิง เป็นยังไงบ้างอะคะ
สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะครับตรงนี้ต้องขอนำเรียนว่าทางผู้บัญชานะครับโดยท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับได้ท่านได้เร่งรัดติดตามนะครับแล้วก็มีการประชุมติดตามงานกันทุกวันนะครับซึ่งซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องนำเรียนแบบนี้นะครับว่าอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเรื่องของการตรวจสุขภาพจิตในส่วนของผู้เสียหายเองผู้ต้องหานะครับยังยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสุขภาพจิตนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องหลักฐานทางคดีต่างๆเนี่ยเราได้ดำเนินการไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการได้พยานหลักฐานพอสมควรนะครับ สำหรับส่วนในห่วงนี้ก็อยู่ในเรื่องของขั้นตอนทางการแพทย์ซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับสำหรับการแจ้งความนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับก็ทางคุณกันได้นำผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมนะครับว่า ทางผู้เสียหายได้ถูกนายคมสิทธิ์ มีการร่วมทำร้ายกับทางผู้ต้องหานะครับตรงนี้ก็ขอนำเรียนว่าเราได้มีการสอบสวนผู้เสียหายเพิ่มเติมไปนะครับแล้วก็ตามที่ผู้เสียหายให้การนะครับให้การว่านายคมสิทธิ์ได้มากระทำความผิดนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองอีกจำนวนสามครั้งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ได้มีการ สอบปากคำผู้เสียหายรวบรวมหลักฐานแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับเราก็ได้ ทีมสหวิชาชีพนะครับก็ได้มีการเข้ามาประเมิน ว่าการกระทำความผิดร่วมของนายคมสิทธิ์เนี่ยนะครับจะเป็นการกระทำความผิดในในความผิดฐานร่วมกันค้ามนุษย์หรือไม่ นะครับซึ่งตรงนี้ทีมสหวิชาชีพได้ประเมินไปแล้วนะครับก็ มีมตินะครับยังไม่เห็นว่านายคมสิทธิ์ได้ร่วมกระทำความผิดในเรื่องกระทำเรื่องค้ามนุษย์นะครับแต่นายคมสิทธิ์เนี่ยเขายังมีการกระทำความผิดในเรื่องของตามประมวลกฎหมายอาญาและตามพระราชบัญญัติแรงงานนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการ สอบสวนผู้เสียหายให้ได้รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เมื่อเราได้รายละเอียดที่ชัดเจนแล้วส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าแจ้งว่าได้ถูกทำร้ายร่างกายแล้วบริเวณ ใบหูนะครับก็ต้องก็ต้องส่งไปตรวจนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้เรียกทางผู้ต้องหาเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลต่อไปนะครับ
อืมคือณตอนนี้เรายังไม่ได้ยังเราสอบปากคำผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่พยานแวดล้อมเนี่ยสอบไปเยอะหรือยัง
ในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเรียนว่าเราสอบไปเรียบร้อยนะครับเราก็เหลือแต่ในขั้นตอนที่รายละเอียดต่างๆทางคดีที่จะต้องรวบรวมให้มันเกิดความชัดเจนนะครับ
แล้วทีนี้เราจะมีการเรียกอ่าทาง สิบตำรวจโทหญิงมาสอบสวนเพิ่ม
ในเรื่องในเรื่องของการสอบเพิ่มเติมเนี่ยมีอยู่แล้วครับเพราะว่าทางผู้ผู้ต้องหาเนี่ยซึ่งก่อนที่จะถูกควบคุมที่เรือนจำเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะได้เตรียมในเรื่องของพยานหลักฐานที่จะมามาแก้ต่างทางคดีนะครับแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันตัวยังถูกควบคุมอยู่ที่เรือนจำ เลยยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสมานะครับแต่ทางเราเนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดความล่าช้าไปคดีจะล่าช้าก็จะได้มีงัดมีการนัดผู้ต้องหาเข้าไปสอบที่เรือนจำ นะครับ
คาดว่าจะคาดว่าจะสรุปสำนวนได้ประมาณเมื่อไหร่
นั่น
สำหรับเรื่องนี้ต้องนำเรียนนะว่าเราจะสรุปให้เร็วที่สุดนะครับตามนโยบายจากทางตลมาแต่เนื่องจากว่าเราต้องรอพยานหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจร่างกายซึ่งเป็นกระบวนการทางการแพทย์เขาจะมีขั้นตอนและวิธีการอยู่ซึ่งตรงนี้ทางพนักงานสอบสวนไม่เข้าไปสามารถเร่งรัดในส่วนนี้ได้นะครับ
เห็นว่าใบตรวจร่างกายของผู้เสียหายนี่ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ของผู้เสียหายเนี่ยคือตรวจหลายครั้งนะครับผู้เสียหายตรวจเบื้องต้นมาไปสี่ครั้งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีเข้าไปตรวจนะครับไม่ได้ตรวจเพียงครั้งเดียวนะครับ
ตอนนี้สิบตำรวจโทหญิงก็ยังอยู่ในเรือนจำยังไม่ได้มีการขอประกันตัว
อ๋อยังครับยังอยู่ในเรือนจำครับ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ยังไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหมที่มาแจ้งล่าสุด
อ่าใช่ครับเพราะว่าในเนื่องจากว่า การสอบสวนในส่วนของผู้เสียหายที่มาให้การเพิ่มเติมยังไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะว่าจะต้องระบุในเรื่องข้อเท็จจริงให้ให้ให้เกิด อ่า อ่าเขาเรียกว่าหลักฐานทางคดีที่ชัดเจนนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียกผู้ต้องหามาแจ้งข้อกล่าวหาครับ
ก็เบื้องต้นก็ยืนยันว่ายังไม่ไม่เข้าข่ายค้ามนุษย์
อ่าครับในเบื้องต้นนะครับเท่าที่ทีมสหวิชาชีพได้มีการประชุมกันเมื่อวานในช่วงค่ำๆนะครับแล้วก็มีการสรุปสรุปผลออกมาแล้วนะครับ